สวัสดีค่ะผู้ปกครอง สวัสดีค่ะเด็กๆ วันศุกร์อีกแล้วนะคะ ศุกร์สัปดาห์แบบนี้เด็กๆตั้งใจรอคลิปนี้กันใช่ไหมคะ หรรษาปัญญาทิพย์ค่ะ คลิปที่แล้วครูยาชวนเด็กๆทำอะไรคะ อ่าต่อจิ๊กซอว์ลูกเต๋าเป็นตัวเด็กๆใช่ไหมคะ สนุกไหมคะ สนุกกันใช่ไหม กิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมที่ทางโรงเรียนได้ให้กับเด็กๆนะคะ ไปทำที่บ้านนะคะ เพื่อให้เด็กๆคลายเครียดนะคะ สนุกกับการทำกิจกรรมและที่สำคัญค่ะ เป็นการใช้เวลาว่างอยู่กับครอบครัวด้วยนะคะ วันนี้ค่ะอีกเช่นเคย คุณครูก็จะมามอบกิจกรรมดีๆให้กับเด็กๆ เป็นกิจกรรมมิติสัมพันธ์ดอกไม้แสนสวยค่ะ เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว เรามารู้จักกิจกรรมนี้กันค่ะ กิจกรรมนี้นะคะเด็กๆดูอุปกรณ์ค่ะ มีกระดาษ นี่นะคะ ให้ผู้ปกครองอ่านนะคะ นี่ผู้ของผู้ปกครองนะคะ อ่านให้เด็กๆฟังนะคะ มีตารางนะคะสองตาราง ตารางแรกนะคะ เป็นดอกไม้สี่ดอก เห็นไหมคะ อ่า ตารางแรกนะคะ ดอกไม้สี่ดอก ตารางที่สอง เป็นดอกไม้ห้าดอก เห็นไหมคะ วันนี้เราจะใช้ระดับคุณครูจะมาสอนเด็กๆในระดับที่หนึ่งก่อนนะคะ นี่ค่ะ จะมีชุดอยู่สองชุดนะคะ วันนี้ครูจะใช้ระดับที่หนึ่งก่อนนะคะ กิจกรรมนี้นะคะเป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมด้านสติปัญญา ฝึกกล้ามเนื้อมือประสานสัมพันธ์กับตานะคะ กิจกรรมนี้เด็กๆเนี่ยจะต้องบอกชื่อสีได้ว่านี่คือสีอะไร เด็กๆจะต้องแยกแยะได้นะคะว่า ดอกไม้ชนิดใดตรงกับสีใดนะคะ เด็กๆเตรียมพื้นที่นะคะสำหรับการเล่นเกมอ่านี่คือระดับที่หนึ่งนะคะ อยู่ในถุง เด็กๆแกะออกมาเลยนะคะ ต่อไปเด็กๆหาค่ะอ่าครูหยิบขึ้นมาหนึ่งดอกเห็นไหมคะ ดอกนี้อยู่ตรงไหนเอ่ยอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะแล้วเรามาหาสีมีสีอะไรบ้างคะ สีม่วงสีเขียวสีเหลืองอยู่ตรงไหนคะอ่าอยู่ตรงนี้เราก็เอามาวางไว้ตรงนี้เลยนะคะ ต่อไปเราหาอีกค่ะ อ่าครูหยิบดอกนี้ขึ้นมาค่ะเห็นไหมคะ ดอกนี้เรามาหาค่ะข้างหน้าเป็นดอกนี้ใช่ไหมเอ่ยอ่าสีอะไรคะสีม่วงสีเขียวสีเหลืองใช่ไหมคะเรามาดูจากด้านบนอันไหนมีสีม่วงสีเขียวสีเหลืองบ้างนี่อยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ อ่าเด็กๆทำต่อไปเรื่อยๆเลยนะคะให้ครบทุกใบ ผู้ปกครองค่ะก่อนที่เด็กๆจะเล่นนะคะ ทบทวนกิจกรรมการเล่นเกมให้เด็กๆนิดนึงนะคะ หาพื้นที่โล่งๆนะคะ เป็นเสียงไม่รบกวน พื้นที่เรียบ นำแผ่นกระดานนี้นะคะ วางให้เด็กๆ ผู้ปกครองสามารถช่วยเด็กๆได้นะคะ อาจจะทำให้เด็กๆดูสักหนึ่งแถวก่อนนะคะ และจากนั้นก็ช่วยเด็กๆนะคะ หาดอกไม้แล้วก็ให้ตรงตามสีนะคะ กิจกรรมนี้นะคะเป็นกิจกรรมที่ฝึกทักษะทั้งการสังเกต การคิดอย่างเป็นระบบ การฝึกสมาธิและที่สำคัญ สร้างความสัมพันธ์ที่ดีในครอบครัวด้วยนะคะ เด็กๆเล่นเกมสนุกกันแล้ว อย่าลืมนะคะ ถ่ายคลิปน่ารักน่ารัก ร่วมกับผู้ปกครองเล่นเกมส่งมาให้ครูดูด้วยนะคะ ครูรอดูอยู่นะคะ แล้วศุกร์หน้าจะเป็นกิจกรรมอะไร เด็กๆรอติดตามชมนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ